หลังจากที่จังหวัดปราจีนบุรีพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายแรกของจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นเซียนมวยได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรด้วยการติดเชื้อโควิด -19 จนกระทั่งวันที่ 13 เมษายน 2563 ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้มีหนังสือรับรองว่าผู้ป่วยหายดีแล้วตรวจแล้วไม่พบเชื้อจึงให้กลับบ้านได้รวมเวลาในการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรวม 28 วันโดยให้ผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพิ่มเติมจนกว่าจะถึงวันที่ 16 เมษายน 2563 จนครบ 30 วัน ซึ่งผู้ป่วยได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้านนายณรงค์ศักดิ์ หิรัญเนตรหรืออ้วนปราจีนบุรีอายุ 34 ปีหลังจากเข้ารับการรักษาตัวจนหายเป็นปกติได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติโดยยังต้องป้องกันตนเองสวมใส่หน้ากากอนามัยใช้เจลล้างมือตลอดเวลาพร้อมทั้งฝากไปบอกถึงสังคมให้เปิดใจยอมรับผู้ป่วยที่รักษาตัวจนหายขาดแล้วทุกคนมีอาการป้องกันตนเองตามที่แพทย์สั่งแถมยังมีภูมิคุ้มกันที่ดีสังคมไทยไม่เคยพูดถึงผู้ที่รักษาตัวหายแล้วในการกลับมาใช้ชีวิตปกติการทำมาหากินหลังจากรักษาตัวหายแล้วและการอยู่ร่วมกันในสังคมที่ไม่รังเกียจกันตนเองพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมโดยการติดต่อไปยังสภากาชาดไทยเพื่อติดต่อเข้าบริจาคเกล็ดเลือดเพื่อใช้ในการแพทย์พร้อมทั้งออกมาเปิดเผยว่าคนในวงการมวยเป็นกลุ่มแรกที่ออกมาตรวจเชื้อโควิด -19 กันทั้งหมด โดยไม่มีคนปกปิดข้อมูลและในปัจจุบันในวงการมวยรักษาหายเกือบทั้งหมดแล้วสุดท้ายนายณรงค์ศักดิ์ยังขอฝากถึงขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ช่วยกันช่วยเหลือผู้ติดเชื้อทุกคนอย่างเต็มกำลังจนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
นะครับ28 วันที่